มาจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายสิพามาเก็บอ่าแบล็คเบอร์รี่จ้ามาเบิงจ้ามาเบิงพี่น้องแบล็คเบอร์รี่กำลังสุก ดกคักดกแน่พี่น้องแต่ว่ามันบ่สุกบ่ทันหมดเนาะจ้ะเนาะเนี่ย เดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิงเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยเบิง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 เป็นตาอ่าเก็บไปขายบ้านเฮาดีคักแท้ คือนะ ก็สิออกมาพุ่นน่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิง ดกคักบ่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ อันบ่ทันได้สุกก็มีอันสุกก็มีเนาะจ้ะเนาะโอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง เนี่ยจ้ะ มาเบิงมาเบิงมาเบิง มาเบิงซอยกันเด้อพี่น้องเด้อคุณนะว่ามันดกซ้ำใดจ้ะ เนี่ย อันนี้แค่มุมหนึ่งได้ในมุมน้อยๆพี่น้อง เนี่ย นี่ยายสิถ่ายให้เบิงคักๆ เนี่ยจ้ะพี่น้อง มาเบิงมาเบิงมาเบิงซอยกันเด้อพี่นะสิซูมให้เบิงคักๆเนี่ย เนี่ยจ้ะ ดกคักบ่พี่น้องเบิ่งนะ ดกคักบ่พุ่นนะ มา แต่ว่าเสียอย่างเดียวว่ามันมีหนามนี่แหละจ้ะ ค่ะบ่มีหนามนี่คือสิเก็บมั่นมือขนาดนี้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยสะอ่อนบ่พี่น้องมาเบิ่งซอยกันเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะ ยายเราอยากเก็บคักเนี่ยตอนนี้ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ดกคักดกแน่ เนี่ยจ้ะ มาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งมันดกคักบ่เนี่ย เก็บ อ้าโถ ดกอีหลีเด้อพี่น้องหน่วยใหญ่พร้อม เนี่ย เนี่ยจ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่บ่เนี่ย สะอ่อนคักบ่ เห็นนะ นี่นะ ดกคักบ่เนี่ย เนี่ยจ้ะ ดกคักดกแน่ พามาให้เบิ่งเนี่ยแมนมันหมดเด้นี่พี่น้อง เนี่ย แมนเบิดเลยพุ่นน่ะเบิ่ง เนี่ยจ้ะ ให้เบิ่งเลยเนี่ย ดกคักบ่ แต่สะอ่อนคักบ่พี่น้องมาสะอ่อนมาสะอ่อนมาสะอ่อนซอยกันเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งฟังนี่จ้ะจ้ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดกคักบ่ เนี่ยจ้ะ ดกคักบ่ พูดน่ะ นี่มดสุหมองพี่น้อง เนี่ย ปาดพูดนะอันบ่ทันได้สุกกะย่างอันสุกกะมีเนาะจ้ะมันกะสิปะปนกันไป แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะมันสิบ่สุกพร้อมกันเนาะจ้ะ อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ป่าพี่น้อง มันก็สิอยู่ในป่านี่แหละเนี่ยอยู่ตรงนี้มันอยู่แบบ บริเวณอ่าภาคพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เบิ่ง อันกำลังออกก็ออกเด้อันแดงก็แดงอันสุกก็สุกเนาะพี่น้องอันกำลังออกก็เต็มไปหมดเต็มป่านี่แหละจ้ะ เนี่ย คักคักพุ่นนะยาวไปพุ่นเด้พี่น้องพุ่นนะยาวสุกไปพุ่นเด้ พุ่นนะสิให้พี่น้องเบิ่ง สุกไปพุ่น เนี่ยก็สิมาทางผีพี่น้องเนี่ย ทางนี้เดี๋ยวสิพามายางทางนี้พุ่นนะ ดกคักบ่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ เนี่ย ปาดหมองนี้มันขึ้นหน่วยใหญ่ดีแท้เลยเนี่ย เนี่ยจ้ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ย แต่สะอ่อนบ่จ้า เนี่ย โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิพายไปเบิ่งให้เรื่อยๆได้จ้าจังนี้ยายสิขอตัวเก็บ ไปนำแล้วก็สิทำคลิปไปนำเนาะจ้าเดี๋ยวจังใดค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยจ้ะพี่น้องยายก็สิมาเก็บ แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะเพราะว่า เก็บมือเดียวเนาะพี่น้องบ่มีอันนี่วาง กล่องบ่ได้จ้ะพี่น้อง เนี่ยยายก็สิเก็บ พี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง เอาว่ามันก็สิอยู่ไกลแน่จักหน่อย เก็บมือเดียว มือหนึ่งก็จับกล้อง ก็อาจจะบ่ชัด นี่จ้ะ ก็สิออกมาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ใส่ถุงก่อน จ้ะ ยายก็สิเลือกเก็บเอาแต่หน่วยใหญ่ๆมัน ว่าสิเอาไปเฮ็ดแยมจ้ะพี่น้อง จักสิได้เฮ็ดแยมหรือสิเฮ็ดหยังก็บ่รู้คือกัน <laughs> เนี่ยจ้ะ พูดนะว่ามันดกแห้งส่ำใด ยายก็สิหาแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ คันมันสุกแล้วมันก็สิเก็บง่ายจักหน่อยพี่น้องแต่ว่า ก็ต้องระวัง หนาม เพราะมันก็สิมีหนามนำ พูดนะพี่น้อง ดกคัก ก็สิเก็บยากจักหน่อย ก็ทั้งอยากให้พี่ให้น้องได้เห็น ทั้งอยากเฮ็ดคลิป ก็สิบืนเก็บ ต้นหน่วยใหญ่ๆหมากใหญ่ๆพี่น้อง แต่สะอ่อน นี่จ้ะ โอ้ โอเคเนาะจ้าเดี๋ยวยายสิขอเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ เนี่ย อันนี้ว่าท่านได้สุกพี่น้องเบิ่งดกคักบ่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเที่ยเนาะจ้า เนี่ยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนี่ยจ้ะว่ามันดกคักบ่ ลูกกำลังหน่วยกำลังนี่ก็มีพี่น้องเบิ่ง มันหลายรุ่นเนาะจ้ะเนาะรุ่นสุกแล้วก็สุกรุ่นกำลังแดงก็แดงกำลังเฮิมล่ะเว้าง่ายๆกำลังสุกกำลังแดงแล้วก็กำลังออกเต็มหมดพี่น้องโอ้ยตาสะอ่อนเนาะคันเป็นบ้านเมืองเฮานี่ คือสิเก็บไปขายเบิดแล้วบัดนี้เบิ่งนี่เป็นช่อๆพี่น้องเบิ่ง ช่องามๆตาสะอ่อนนะ คันสุกหลายๆมันก็ร่วงจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย ตาสะอ่อนคักบ่พุ่นนะ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่จ้ะ สะอ่อนบ่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่ามันดกขนาดไหน โอ้ยบ่อยากหนีเลยนี่ เนี่ยจ้า สะอ่อนบ่สะอ่อนบ่ โอเคจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ยายกะ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ยายในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ยายก็ต้องขอโตไปก่อนจ้าแล้วก็ สิถ่ายทำให้สุผู้สุคนได้เบิ่งกันไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า